One, two, three, come on!
วันนี้มารู้จักไผ่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เราเรียกว่าชุงยีนะชุงยีนี่ก็เป็นไผ่ที่ เราไปดูแหล่งกำเนิดอยู่ที่จีนนะครับ ตอนใต้นะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งความสวยงามแล้วก็ประโยชน์นะครับ ตัวนี้นี่มันมีสองโคลนนะสองแบบนะ ตัวนี้มาจากโคลนของทางจีน ทางจีนนี่นะลำมันจะเขียวตั้งแต่โคนมาเลยครับ แล้วลำห่างมาก นี่ลำเขียวตั้งแต่โคลนเลยนะ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลำเขาจะขาว ขาวเนอะมันจะขาวเว้ยพูดไม่ค่อยอยากจะถูก แล้วก็ตัวนี้นี่เวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรรู้ไหมจักตอก นอกเหนือจากการประดับ นะครับ ใช้งานได้ด้วยจักตอกแล้วข้อมันจะยืดยาวนะครับ อันนี้เป็นถ้าภาษาฝรั่งเนาะสมัยก่อนเราใช้คำว่าแบมบูซ่าชุงยี หรือบางคนเรียกชุงจีไอ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าลิงนาเนียชุงยีอ่ะผมก็จำเอา มีคนช่วยแนะนำเราว่าเดี๋ยวนี้เป็นชื่อใหม่แล้วลิงนาเนียชุงยีนะครับตัวนี้เผื่อใครจะ search นะ อ้าวนี่ตัวนี้นี่นะครับเราเราก็ได้มาจากทางภาคใต้ ผมได้มาจากทาง เบตงก็มีนะครับที่ที่เป็นแหล่ง เก่าแก่แล้วนะนะทางเบตงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยทางทั่วๆไปก็มีแต่มันคนละโคลนกันเอามาดูซะหน่อยก็ได้มั้งครับนี่มาดูซะหน่อยว่าของไทยเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ นะครับที่บังเอิญเราปลูกใกล้ๆกันพอดีเลยครับ ของโคลนทางจีนนะสายพันธุ์ทางจีน มันจะออกเขียว ตั้งแต่นี่เลยมันก็เสน่ห์ครับ แต่ถามว่าเราชอบอะไร เราจะชอบแบบจีนครับ เพราะว่ามันเสียวเขียวมาเลย แล้วก็เป็นสีฟ้าแต่ดูของไทยครับ ของไทยนะครับก็จะมีเสน่ห์ครับเขาจะมีตรงคูนเนี่ยนะครับเขาจะเป็นสีน้ำตาลก่อนครับ เป็นสีน้ำตาลคูนเนี่ยประมาณสักเดี๋ยวถ้าพอโกกอมันใหญ่นะประมาณสักสามสิบเซนได้แล้วถึงจะเขียว และอันนี้ก็ป้องยาวเหมือนกัน ใบคล้ายกันอะไรคล้ายกัน แต่ว่าสีเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับทางของจีนเป๊ะๆแต่ก็จะนวลนะพอมันโตขึ้นมาก็นวลแล้วอันนี้ดีอย่างได้จากเม็ด เนี่ยได้จากเม็ดแล้วนะครับ บางคนก็เรียกง่ายๆป้องยาว นะตัวนี้นะแต่ถ้าชื่อจริงๆผมว่ามันเป็นตัวเดียวกันแล้วแหละเพราะเรารู้อยู่นะครับ ดูหน่อนะนี่หน้าตาหน่อแบบนี้นะ อ่ะโอเคเนาะ ตัวนี้คือไผ่ชุงยีหรือว่าไผ่สีฟ้า อันนี้โคลนของไทย อันนี้โคลนของทางจีนต่างกันอ่าเราก็พยายามเก็บทั้งสองตัวแล้วครับ แล้วตอนนี้โชคดีนะ ผมเพิ่งได้มาจากเมล็ด โคลนของจีนเนี่ยได้มาจากเมล็ดแล้วครับ แต่ยังไม่เยอะหรอกครับ ผมได้มาเจ็ดเง่า ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะ บอกซะหน่อยว่ามันจะค่อนข้างโอนเอ็นไปมาเพราะไงรู้ไหมมันยังไม่ค่อยแกร่งเท่าไหร่เพิ่งจะเริ่มปลูกถ้าได้ทรงตรงๆอย่างนี้นะมันก็จะสวยมากเห็นไหมอย่างนี้เห็นไหมลำอย่างนี้ครับเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดเรานั่นก็จะลำตรงครับ ใหม่ๆก็อาจจะรกๆอย่างนี้บ้าง นะครับนี่คือไผ่ที่เราคิดว่าน่าเก็บอีกตัวหนึ่งในกระบวนการของไผ่ประดับแล้วกันแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับเรื่องการจักตอกนะเอาไปสารอะไรก็แล้วแต่นะก็เป็นตัวนี้ วันนี้จะมาทำการขุดไผ่จุงยีนะครับตัวนี้นี่ก็เป็นตัวเด็ดเรื่องของประดับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลำสวยเนาะอ่ะมาดูครับวิธีการ นะครับ ดูดิโอ้เสียดายไหมนี่ดูดิ จริงๆก็ตอนได้แล้วเนี่ยแต่ทำที่ไม่แก่เกินไม่อ่อนเกินเพสลาดก็ประมาณสักหนึ่งปีเอ้า สวยๆนะหนึ่งปี หนึ่งปีนะครับ อันนี้ชุงยีจีนนะ ย้ำอีกทีนะอันนี้ชุงยีจีน มันมีชุงยีไทยเนาะอันนี้ชุงยีจีน ครับอ้าว ได้ นี่ได้อันนี้ก็น่าจะได้ สวยไหมล่ะนี่แหละบลูแบมบูแท้ๆเลยครับบลูแบมบูนวลป่องเลยแล้วก็ยาวนะแต่นี้มันยังไม่ยืดเต็มที่นะมันจะยาวตัวเนี้ย ครับอันนี้นะชุงยีแท้นะครับสีฟ้าบลูแบมบู นะบลูแบมบูนี่แหละครับตัวนี้เลย มันยังไม่ค่อยชัดเนาะมันยังไม่เต็มฟอร์มแต่ก็หน่อรูปร่างแบบนี้ครับ กินได้นะเขาว่าอร่อยด้วย นะแต่ว่าที่เขาบอกว่าอร่อยนี่คือชุงยีไทยนะแต่ผมว่ามันเหมือนกันแหละ เขาเรียกไผ่นวลชุงยีไทย เอา ชั่ว ชั่ว ได้แล้ว เย้ อย่างนี้ไม่ตายรับประกัน ที่มันยาวเกินด้วยสิเนี่ยอันเนี้ย หนึ่งสองสาม ส่งอันนี้ให้ ภาพเนี่ยหนูลองดูดิ เอออันนี้ก็สวยว่ะ แต่มันยาวคิดถึงไผ่ คิดถึงเรา สวนไผ่นานาพันธุ์สวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเรานะครับ Nanaaphan Bamboo เราจะมีคลิปใหม่ๆออกมาอย่าพลาดจะได้ไม่พลาดการติดตามครับขอบพระคุณครับ